สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสถิติการเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ หลังจากที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยของเรานะครับ ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ สิบ ปีนะ ก็คือตรง เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ผมก็เลยมีไอเดียนะครับ ในการเข้าไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะ ในรอบ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ว่ามีการขึ้นกี่จุดหรือว่าลงกี่จุดในแต่ละปี ซึ่งพอผมทำไปสักพักหนึ่งนะ ก็พบตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนีตลาดหุ้นไทยของเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ หรือว่าปี สองพันเก้า ตลาดหุ้นไทยของเราก็เริ่มต้นสตาร์ทที่ สี่ร้อยยี่สิบหก จุด โดยไปทำจุดสูงสุดที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด จุดนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งจากต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวไปถึง สามร้อยสิบห้า จุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็สตาร์ทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด จุด ซึ่งก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันสามสิบแปด จุด ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับการเคลื่อนที่ของดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็สตาร์ทที่ หนึ่งพันสามสิบแปด จุด ขึ้นไปทำจุดสูงสุดในช่วงปลายปีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม จุด ซึ่งปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ถือว่าเป็นปีที่มีการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าเมื่อหักลบกันแล้วนะครับ ก็เคลื่อนที่อยู่ที่ ห้าสิบห้า จุดเท่านั้นเอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม จุด โดยขึ้นไปทำจุดสูงสุดในช่วงปลายปีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุด จากต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดัชนีก็มีการเคลื่อนไหวทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดโดยไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด จุด ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ ตรง หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะ แต่ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็สามารถทะลุขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นานนะครับ เพราะว่าเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ หนึ่ง พันสามร้อยห้า จุด โดยต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะพบว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยของเรานะครับ ปรับตัวติดลบอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จุด แต่เมื่อเราพิจารณาจากจุดเริ่มต้นของปี ไปยังจุดสูงสุดภายในปีนะครับ ก็จะพบว่าการเคลื่อนไหวจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสูงสุด มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จุด เมื่อเรานำเอา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มาลบกับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ เราก็จะพบว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ติดลบอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด จุดเท่านั้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า จุด ซึ่งก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดตรงแนวต้านนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย จุด ในช่วงเดือนกันยายนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ก็ไม่สามารถทะลุแนวต้านตรง หนึ่งพันหกร้อย จุดไปได้นะ พอสิ้นปีนะครับ ก็กลับมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด สำหรับการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด สำหรับในปีนี้นะครับ ก็ไม่มีการทำจุดสูงสุดนะ แต่ว่าจะเป็นการทำจุดต่ำสุดนะครับ โดยดัชนีก็มีการเคลื่อนที่ลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ จุดนะครับ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจากต้นปีมาจนถึงปลายปี ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็มีการเคลื่อนที่ติดลบอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า จุด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ จุด ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก จุด ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็จะพบว่าดัชนีมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง จุด และเมื่อเราตั้งข้อสังเกตนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะ เราก็จะพบว่าจุดต่ำสุดของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะ และจุดสูงสุดของเขานะครับ ที่เป็นแนวต้านเลยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะพบว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวในแบบไซด์เวย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุด โดยขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด จุดในช่วงปลายปี โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบหก จุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็สามารถทะลุแนวต้านสำคัญตรง หนึ่งพันหกร้อย ได้สำเร็จ ซึ่งตัวดัชนีนะครับสามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปหาเดือนกันยายนนะนะ ซึ่งในปีนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการทำกำไรของหลายๆคนนะครับ ที่ถือหุ้นมาตั้งแต่เซ็ต หนึ่งพั สี่ร้อยเก้าสิบ จุดนั่นเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด จุด ขึ้นไปทำจุดสูงสุด ซึ่งก็เป็นจุดสูงสุดตลอดกาลณขณะนี้นะครับ ก็คือตรง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง จุด ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการปรับตัวลงมา โดยในสิ้นปี หกหนึ่ง นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็พบว่ามีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางลบนะครับ ก็ลบไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จุด แต่เมื่อเราพิจารณาจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสูงสุดนะครับ เราก็จะพบว่าดัชนีมีการเคลื่อนที่เป็นบวกอยู่ที่ แปดสิบสี่ จุด เมื่อเรานำ แปดสิบสี่ มาลบกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เราก็จะพบว่าดัชนีมีการเคลื่อนไหวลบไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้า จุดเท่านั้นเองในปี หกหนึ่ง นะครับ มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุด โดยขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ จุด ในเดือนกรกฎาคม และหลังจากนั้นนะครับ ดัชนีก็มีการปรับตัวลงมา โดยในสิ้นปีก็ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุด โดยข้อสังเกตในปีนี้นะครับ เราก็จะพบว่าการเคลื่อนไหวจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสูงสุดนะ มีการเคลื่อนไหวเป็นบวกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จุด แต่พอสิ้นปีนะครับ ก็จะพบว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยในปี หกสอง เนี่ย ก็บวกไปแค่ ยี่สิบหก จุดเท่านั้นเอง ลดลงมาจากจุดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุดเลยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุด มาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการสร้างจุดสูงสุดใหม่นะ แต่ว่ามีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่นะครับ ก็คืออยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด ในขณะที่ปัจจุบันนะครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด จุด ซึ่งถ้าเราคิดจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดต่ำสุดในขณะนี้นะครับ ก็คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด เราก็จะพบว่าดัชนีมีการติดลบถึง หกร้อยสิบห้า จุด ซึ่งในปัจจุบันก็ติดลบลดลงมาเหลือ สามร้อยสิบเจ็ด จุด จากการที่ดัชนีมีการเด้งจากจุดต่ำสุดขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด จุดนั่นเอง สำหรับข้อสังเกตของการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ผมจะขอแบ่งออกเป็น สี่ ข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง การเคลื่อนที่ของดัชนีตลาดหุ้นไทยที่เป็นบวกนะครับ จะอยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย จุด สอง การเคลื่อนที่ของดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ติดลบมีอยู่ด้วยกัน สาม ปี ส่วนการเคลื่อนที่ของดัชนีตลาดหุ้นไทยที่เป็นบวกมีอยู่ด้วยกัน แปด ปี สาม การเคลื่อนที่ของดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ติดลบจะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง สามร้อย จุด ข้อที่สี่จุดต่ำสุดที่สำคัญของดัชนีตลาดหุ้นไทยมีอยู่ด้วยกัน สอง ตัวเลขก็คือ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่ง พันห้าร้อย ตัวเลข หนึ่งพันสามร้อย มีการลงไปสัมผัส สอง ครั้งก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และหลังจากนั้นก็มีการทะลุแนวต้านตรง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปได้ และมีการสร้างนิวไฮขึ้นมา ตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย มีการลงไปสัมผัสถึง สอง ครั้งก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลังจากนั้นก็มีการทะลุลงมาหลุดแนวรับสำคัญตรง หนึ่งพัน จุด ซึ่งในปัจจุบันวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าสาม จุด ซึ่งเพื่อนๆเห็นตัวเลขอะไรที่สำคัญบ้างนะครับ จากสถิติที่เกิดขึ้นอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำแนะนำหรือว่ามีคำถามอะไรนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ